ดร.เจนซิตโนวากำลังพูด วันนี้เป็นวันที่ 311 ของยานกอสโมล่า ในภารกิจเฝ้าสังเกตการณ์ Titan Cetus และวันนี้เราได้พบบางอย่างที่เราไม่ได้เห็นมาก่อน เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวของมันนั้นแสดงรูปแบบไม่สม่ำเสมอจากร่างกายของมัน ชีพจรของมันเริ่มเต้นเร็วขึ้นอีกครั้ง เกิดการสั่นสะเทือนแบบก้องลึก Resonance Pulse ทุกๆ 11 นาที คล้ายกับสัญญาณเรียกบางอย่าง ไม่ก็อาจเป็นสัญญาณสื่อสาร พื้นทะเลใต้ตัวยานสำรวจของเราเกิดรอยแตกแยกเล็กน้อย คลื่นพลังงานในร่างกายมันพุ่งเพิ่มขึ้น 34% ใน 12 ชั่วโมง พฤติกรรมนี้มันเคยถูกบันทึกไว้ในกับก็อดซิลล่า ในเหตุการณ์ที่ก่อนมันจะตื่นในปี 2014 แต่ของ Cetus มันต่างกันออกไป มันไม่ใช่การตื่นเพื่อตอบสนองภัยคุกคาม แต่มันเหมือนมันเลือกที่จะตื่นขึ้นมาเอง ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นในรัศมี 300 ไมล์ วาฬฉลามหมึก ทั้งหมดได้หายไปจากพื้นที่ เหมือนพวกมันรู้ว่ามีบางอย่างกำลังฟื้นขึ้นมา เราไม่แน่ใจว่า Cetus จะขึ้นสู่ผิวน้ำหรือว่าจะอยู่ใต้ร่องทะเลลึกต่อไป บางตำนานก็บอกว่ามันคืออสูร แต่บางแหล่งอ้างอิงมันก็เคยบอกว่ามันเป็นเพียงผู้เฝ้ามองทะเลลึกที่รักษาสมดุลระหว่างโลกเหนือผิวน้ำกับโลกเบื้องล่าง คำถามก็คือ เมื่อมันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มันจำได้ไหมว่ามันควรปกป้องโลกใบนี้ หรือว่ามันจะกลืนโลกทั้งหมดให้สู่ความเงียบงัน จบบันทึก ส่งข้อมูลไปยังศูนย์ใหญ่ ระดับความลับ โอเมก้า